ความรักของทิมเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีแรก ที่เขาเห็นกับ ผู้สาวคนนั้น ทุกอย่างราวกับภาพ slow motion และนี่คือทิมอาชีพส่งอาหาร ทั้งวันดากเขาอยู่ติดกับเบาะรถตลอดเวลา จะดีหน่อย ก็ตรงที่ได้ไปส่งของส่งอาหารไม่ว่าจะที่ไหน
เอากับข้าวมาส่งครับ
และนี่คือสาวที่เขาแอบชอบ ความสุขของเขาก็คือการได้ส่งอาหารให้กับคนที่เขารัก และนั่นคือที่มา ของความอยากเป็นกุ๊กของทิม ความสุขเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บางครั้งเขาก็ร้องเพลง ส่งอาหาร ปั้นลาบทอด ส่งอาหาร ให้ผู้สาวกิน ทอดลาบ ทอดแบบท่าพิสดารมีความสุข เต้น และก็บอกรัก ผ่านลาบทอด เฮ้ยเฮ้ยเห็นกูปะวะเห็นกูปะวะเฮ้ยลบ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  ลบไปลบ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 ทำไม เขาต้องรอลุ้น ว่าความรักของเขา จะสมหวังหรือไม่ ถึงเธอจะกินไปแล้ว แต่ทิมไม่รู้เลยว่าความสุขของเขาก็อยู่ได้ไม่นาน ทิมน่าจะเรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ควรจะเริ่มต้นจากการโกหกโดยการทอดลาบไปให้เขากิน ทั้งที่ร้านมันก็ปิดจ้า และ วินาทีสำคัญที่ทิมกำลังจะได้รับความเจ็บปวดจากการโกหกมาตลอดของเขา ผู้สาว ก็จับเขาได้ นี่คือ วินาทีที่ทิม จะได้เรียนรู้ บทเรียนอันล้ำค่าของความรัก ทำไมต้องโกหกเราด้วยอ่ะ นี่คือความเศร้าที่ทิมต้องเผชิญ และวันเวลาก็ผ่านไป ลาบทอดที่เคยสด ก็ยังสดอยู่เหมือนเดิม ทิมเปิดร้านแต่เขาไม่รู้ว่า อีนั่งอันนี้ก็มักลาบทอดอีหลี กินในเมือดมือเมือดขึ้น โอ้กินยังอยู่เนาะครับมือเดียว
เกาลาบทอดนั่นแหละค่ะมากินลาบทอด
โอ้ครับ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  โอ้อีหอนี่เป็นตตีเนาะ ทันทีที่เห็นเธอ
เฮ้ยตายแล้ว
ทิม ก็รู้สึกผิดขึ้นมาภาพความทรงจำเก่าๆได้ย้อนคืนมาหาเขา
อืมเช็คเฟซกันนะ อืมยามใดสิมาว่าลาบเนี่ย
อืม
มาแล้วมันนี่คืออ้วนแต่ว่า
มันกินงัวทอดบ่
สิมึงกันนะ
อุ๊บหืม หืม
คือคุ้นแท้ อุ้ยทำไมคุ้นจังเลยนี่ เหมือนลาบทอดแม่ติ๋ม หลังไวๆนั่นคือ ใช่แน่ๆ โทรแม่งเลย ปิดบังตัวตนใช่ไหม สวัสดีค่ะ ยัง
วายกูรำคาญเด้ความดีกูมารับโทรศัพท์วะ โอ๊ยหาพ่อมึงบ่ รับทำไมรับทำไมโทรศัพท์นั่น รับแม่ กูเจ็บเป็นเด้ เออ รับอยู่บ่
รับทำไม
เออเอาหยังครับ
สั่งลาบทอดนะจ้า
ถึงแม้ความรักของทิม จะเริ่มต้นไม่สวยหรูเท่าไหร่ แต่การให้อภัยของเธอ ก็ทำให้เขา มีความสุข